ดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน สำหรับสาย clean นะครับไม่ใส่ฝาโปรงคาร์บอนไม่ใส่ Defi ไม่ใส่วัด boost นะครับไม่เน้นซิ่งว่ากันเถอะนะครับเน้นแบบ clean clean สวยๆแล้วก็เน้นทรงหล่อๆแบบนี้ช่วงล่างก็จบๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเบียร์เน่นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถของน้องณัฐพัฒน์ลูกค้าจากจังหวัดภูเก็ตนะครับมาไกลเลยทีเดียวนะครับกับรุ่นตัวแคป เอส ดี เอ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม มีหน้าจอนะครับ Android Auto Apple CarPlay นะครับเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วแล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโปรโมชั่นตอนนี้ดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน สำหรับสาย clean นะครับไม่ใส่ฝาโปรงคาร์บอนไม่ใส่ Defi ไม่ใส่วัด boost นะครับไม่เน้นซิ่งว่ากันเถอะนะครับเน้นแบบ clean clean สวยๆแล้วก็เน้นทรงหล่อๆแบบนี้ช่วงล่างก็จบๆด้วยนะครับคือเซตนี้เนี่ยต้องบอกเลยโปรดาว สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับระยะเวลาในการผ่อนนะดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทแปดสิบสี่งวดนะครับก็จะได้เป็นโปรจัดทรงล้อแม็กงานแท้นะครับล้อแม็กคำว่าล้อแม็กงานแท้ก็จะเป็นงานของพี่หนุ่มเม้งนะครับ เอ็ม เค Sport นะครับงาน Cosmic Type R แล้วก็งานของแบรนด์ เอส พี พี นะครับพวกนี้เนี่ยเราจะมีการรับประกันให้ สิบ ปีนะครับสำหรับแบรนด์ของพี่หนุ่มนะครับ เอ็ม เค นะครับได้ทุกลายเลยเลือกลายได้นะครับล้อแม็กนะพร้อมจัดทรงโหลดดัดแหนบแก้เพลางัดแก้เพลายันแก้เพลาตกท้องช้างและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโช้ค Profender Jumbo คู่หน้าและคู่หลังนะครับเพราะรถเราจัดทรงโหลดจะต้องเปลี่ยนโช้คทุกคันนะครับจำไว้นะครับสิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้โหลดแล้วต้องเปลี่ยนโช้คด้วยถ้าไม่งั้นไม่จบปัญหาตามมาแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียด ช่วงล่างกันว่าลำนี้ผมจัดทรงอะไรยังไงบ้างเชิญครับ ครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าจบ จริงๆนะครับจบทุกอย่าง ใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนโช้คทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังด้วยไอ้คำว่าจบฟังดีๆนะครับมันมีหลายจบนะจบทรงโหลดแต่โช้คไม่จบ นะครับทีนี้ปัญหาที่จะตามมาถ้าเราไม่เปลี่ยนโช้คนะครับเราโหลดรถแล้วเราไม่เปลี่ยนโช้คปัญหาที่ตามมาคือพวก บูทปีกนกลูกหมากคันชักนะครับลูกหมากแหลกพวกนี้จะเสียเร็วกว่าปกตินะครับเนาะแล้วก็พวกโช้คเนี่ยก็เป็นพวกสปริงเนี่ยก็จะเสียเร็วด้วยนะครับมีหนำซ้ำทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนในระบบของช่วงล่างตามมาทีหลังถ้าเราไม่ทำให้มันจบตั้งแต่ทีแรกเลยถ้ายังโหลดแล้วฝืนใช้โช้คเดิมผมขอใช้คำนี้ครับอย่าโหลดเลยดีกว่าเนาะนะครับผม เคยเจ็บมาแล้วผมบอกตรงผมเนี่ยมีประสบการณ์กับตรงนี้มาแล้วโหลดรถโดยที่ไม่เปลี่ยนโช้คผมก็เคยมาแล้วเพราะสมัยเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วโช้คแพงมากๆโช้คโหลดนะครับเทอิน เอส อาร์ โช้คโหลด ชุดหนึ่งเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยทาง บริษัทนะครับ Profender เขาก็มีตัวทั้งตัวถูกแล้วก็ตัวแพงมาให้ซึ่งมันก็ง่ายต่อการเลือกซื้อราคาก็ลูกค้าผมเชื่อได้ว่าสามารถให้ตัดตัดสินใจได้ตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับเอาง่ายๆนะครับโหลดแล้วถ้าจะให้จบจริงต้องเปลี่ยนโช้คด้วยเนาะตรงๆนะครับถ้าท่านไม่เปลี่ยนโช้คยังไงก็ไม่มีวันจบนะครับใครบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้โช้คอะโหลดแล้วแค่โช้คเดิมก็ได้ใช่ครับคือ ใช้ได้แต่ระยะยาวสิครับ เขาไม่สามารถการันตีให้ได้นะร้านอะ ว่าอายุการใช้งานมันจะนานยาวนานแค่ไหนแต่โช้คเนี่ยถ้าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอายุการใช้งานเทียบเท่ากับรถทรงเดิมที่มาจากโรงงานก็คือตลอดอายุการใช้งานของมันเลยเขาบอกว่ารถเตี้ยเนี่ยนะครับโหลดแล้วช่วงล่างจะไปเร็วแต่ถ้าเราทำถูกวิธีช่วงล่างมันก็อยู่กับเราได้นานถึงแม้ว่ารถท่านจะเตี้ยถูกไหมฮะอันนี้คือที่มาที่ไปของเนื้อเรื่องนะครับปะใช่ไหมครับ สำหรับลำนี้ก็เป็นโช้ค Profender นะครับกระบอกสีขาวแดงนะครับหรือว่าเรียกว่าตัวจัมโบ้นั่นแหละตัวนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับการโหลดมากกว่าเนาะ เนี่ยเลยเพราะว่าทำไมต้องเปลี่ยนโช้คอย่างนี้ครับผมอธิบายนะครับ โช้คเดิมที่มาจากโรงงานนะครับมันค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วก็แกนมันจะเล็กตัวนี้เป็นแกนแกนสิบแปดมิลนะครับตัวที่มาจากโรงงานเป็นแกนสิบหกมิลตัวนี้แกนใหญ่กว่าความหนึบดีกว่านะครับเวลาโหลดแล้วนะครับตัวรถไม่ทิ้งน้ำหนักไปที่พวก บูชต่างๆของรถมากเกินไปนะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยมันรับไว้ พอเหมาะพอดีอยู่แล้วที่เขาเซตมาจากโรงงานเนี่ยโช้คโหลดนะแต่ถ้าเป็นโช้คเดิมๆเนี่ยนะครับมันรับมันรับไม่ไหวเราไปกดให้มันเตี้ยลงเลยครับมันรับไม่ไหวพอมันรับไม่ไหวปุ๊บมันก็ถ่ายเทแรงพวกนี้นะครับแรงกดน้ำหนักไปสู่พวกบูทบูทมันก็เลยเสียเร็วเนี่ยครับเป็นที่มาที่ไปได้ทำไมโหลดเตี้ยแล้วช่วงล่างมันเสียเร็วก็เพราะเราทำไม่ถูกวิธีเนาะนะครับแนะนำอีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนโช้คจบนะครับแล้วก็ในโปรโมชั่นอาคันนี้โหลดหน้าสองนิ้วนะครับในโปรโมชั่นล้อนะครับ จะเป็นล้อแท้งานของพี่หนุ่มเม้งการยางตัวนี้จะเป็นล้อรายยอดฮิตนะครับ เอ็ม เค Sport นะครับตัว เอ็น ห้า เอส อาร์ อาร์ ตัวนี้จะเป็นล้อรีดเบา Performing นะครับล้อจะมีน้ำหนักเบานะครับ วิธีการดูล้อแม็กของพี่หนุ่มนะครับของของพี่หนุ่มเนี่ยจะมีทั้งล้อหนักแล้วก็ล้อเบานะดูดีๆนะครับถ้าเป็นล้อหนักนะครับโลโก้ เอ็น ห้า เอส อาร์ จะเป็นสีแดงนะครับ ที่ลูกค้าเห็นตอนนี้เป็นตัวล้อเบานะครับโลโก้จะเป็นมิลลิ่งสีเงินแบบนี้นะครับอันนี้คือล้อเบานะครับล้อเบากับล้อหนักต่างกันยังไงหนึ่งการรับประกันถ้าเป็นล้อหนักโลโก้แดงรับประกันแค่ปีเดียวถ้าเป็นโลโก้สีเงินแบบนี้เป็นล้อเบารับประกันสิบปีนะครับ คุณสมบัติถ้าเป็นล้อเบาเนี่ยมันจะช่วยลดลดน้ำหนักของภาระของตัวรถเนาะลดภาระของช่วงล่างแรงยื้อเวลาตกหลุมล้อกับปีกนกกับบูทต่างๆนะครับลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกไม่ยื้อกันมากเกินไปนะครับจะช่วยทำให้อายุการใช้งานของช่วงล่างเนี่ยยาวนานขึ้นด้วยนะครับเมื่อเกิดแรงยื้อน้อยนะครับเพราะว่าล้อมีน้ำหนักเบาไงนะครับเวลาตกหลุมอะรถมันจะโยกนี้ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับมันเกิดแรงยื้อระหว่างล้อกับพวกช่วงล่างนะถ้าล้อหนักมันก็จะยื้อแรงพอยื้อแรงปุ๊บพวกบูทปีกนกพวกอะไรต่างๆนะครับพวกโช้คนะครับมันจะเสียเร็วเนาะประมาณนี้อันนี้คือข้อดีของล้อเบาและที่สำคัญระยะเบรกสั้นลงเบรกได้แม่นยำขึ้นเฉียบคมขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยให้ลดน้ำหนักของตัวรถนะครับพวงมาลัยบังคับง่ายด้วยนะครับเพราะเป็นล้อเบาไงนะฮะพวงมาลัยบังคับง่ายและทำให้อายุการใช้งานของตัวเบรกเนี่ยยาวนานด้วยเพราะว่าเบรกไม่ต้องไปสู้ กับน้ำหนักของล้อไม่ต้องไปสู้แรงต้านนะครับของล้อที่มันมีมากเกินไปเพราะตัวนี้เป็นล้อรีดเบานะฮะเบรกมันจะแม่นยำนะแล้วก็อายุอายุการใช้งานยาวนานด้วยนะครับนี่คือข้อดีของล้อเบาและต่อมาอีกข้อหนึ่งคือ ข้อดีนะครับเหนียวแข็งปุ๊ก นะครับตัวนี้เพราะว่าล้อตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มีฟองอากาศนะครับเทคโนโลยีการผลิตแบบ foaming คือการรีดนะครับรีดวัตถุ นะครับให้มันเป็นรูปเป็นทรงออกมาแบบนี้นะครับเรียกว่าล้อเบานะครับเวลาเจอแรงกระแทกแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเมื่อไม่มีอากาศที่เกิดในตัวล้อแม็กระหว่างการผลิตเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ความหนาแน่นเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์แตกยากอ้างตรงนะครับแต่ถ้าเป็นล้อ casting เนี่ยเวลาเขา เทส่วนผสมลงไปเนี่ยเขาใช้วิธีการเทไงเขาไม่ได้ใช้วิธีการรีดนะฮะเทไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดฟองอากาศผุดๆขึ้นมาใช่ไหมฮะนั่นแหละครับคือข้อดีข้อเสีย นะครับระหว่าง casting กับตัวล้อรีดเบา foaming ตัวนี้เนาะสเปคนะครับตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างก็คือหน้ากว้างของล้อเนี่ยนะครับเก้านิ้วครึ่งนะครับล้อหน้านะเก้านิ้วครึ่งนะครับ off ล้อก็คือ off หน้าแปลนตัวนี้นะครับ off ยี่สิบห้าตัวนี้นะครับ off ยี่สิบห้าถามว่าล้นไหมสำหรับตัวนี้ผมต้องบอกว่าล้นประมาณนิ้วครึ่งนะครับล้นออกมาจากตัวรถนะครับประมาณนิ้วครึ่งนะล้อตัวนี้นะครับ สวยเงา หกก้านนะครับหกรูหรือถ้าใครชอบห้าก้านห้ารูก็มีเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเอ่อมันจะต้องแปลงอะแดปเตอร์จาก หกรูเป็นห้ารูเพราะฉะนั้นลูกค้าต้องเสียค่าอะแดปเตอร์เพิ่มจากในโปร สองพันห้าร้อย นะค่าอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์หนานะไม่ใช่บางนะถ้าบาง สี่พันห้าร้อย เนาะอ่ะล้อหน้าจบแล้วทีนี้เราไปดูข้างหลังกันนะครับ สำหรับในส่วนของช่วงล่างนะครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าว่าทำอะไรไปบ้างครับช่วงล่างนะครับด้านหลังนะครับก็โช้คโหลด Profender นะครับนี่ครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังอย่างที่บอกนะครับ สูตรจบนะครับอันนี้คือเพิ่มสมรรถนะเวลาเข้าโค้งนะครับรถไม่โยนรถไม่โค้งนะครับรถนิ่งๆเลยเวลาเข้าโค้งนะครับไม่มีแรงยื้อพวงมาลัยนิ่งมาก นะฮะไม่มีสะบัด อาจจะมีแรงสะบัดอยู่นะครับแต่ไม่ได้มากนะครับ ถ้าจะไม่ให้สะบัดจริงๆต้องใช้ A-arm นะครับหรือว่า balance arm ถึงจะไม่สะบัดนะครับ เนี่ยฮะ เขาโค้งหนึบครับไม่มีโยนครับนิ่งๆเลย และที่สำคัญเวลาจ้ำคอสะพานนะครับ ไม่มีดีดเลยนะครับ หนึบๆเลย เพลาเราแก้ให้นะครับ เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับเราแก้ให้ อันนี้คือเพลาตรงเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับเพลาตรงเป๊ะเลยผมยังไม่เคยเอาเพลาที่ไม่ได้แก้มาให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันตกท้องช้างนะครับ นี่เพลาตรงเลยนะฮะ แล้วก็ ระยะล้อนะครับ ระยะล้อคือตรงนี้ครับ ระยะล้อข้างหน้ากับข้างหลังนะครับพอดีกันนะครับก็คือล้อไม่เยื้องนะครับก็คือไม่เดินหน้าและไม่ถอยหลังนะครับล้ออยู่กึ่งกลางซุ้มพอดีเลยนะฮะนี่ครับกำลังสวยนะครับเพลา นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเพลาหลังนะครับไม่งัดนะครับนี่ครับ เนี่ยฮะอันนี้คือตัว ข้อต่ออ่อนนะครับที่เขาเรียกตามศัพท์ช่างเนาะ ข้อต่ออ่อนข้างหลังนะครับเพลากลางกับเฟืองท้ายนะครับ ไม่งัดนะครับ ไม่แหงนขึ้นฟ้า นะครับเพลากลางคือตรงนี้นะครับไม่ตกท้องช้างนะครับนี่ครับ เราแก้ให้เรียบร้อยนะครับตรงเป๊ะนะครับเพลาหน้านะครับไม่เข้าไปยันกับเกียร์นะครับ เนี่ยครับ เบ้าเกียร์สวยๆเลยนะครับลูกยางลอยออกมานิดๆกำลังสวย นะครับไม่มียันไม่มีงัดไม่มีย้อยตรงๆนะครับ สวยมากสูตรนี้จบๆไปนะครับ สำหรับล้อหลังตัวนี้นะครับเป็นล้อหน้ากว้างนะครับสิบนิ้วครึ่งออฟล้อนะครับออฟเซ็ตหน้าแปลนนะครับออฟสิบห้า นะครับตัวนี้นะ ลึกมากๆแล้วก็เงาโคตรๆเนี่ยครับสวยนะครับรัดเข้ากับยางซูแม็กลายไฟเบอร์สองเจ็ดห้าทับสี่สิบโหลดหลังสามนิ้วคันนี้เน้นใช้งานครับคันนี้เน้นบรรทุกจ๋าเลยนะครับ ความห่างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดนิ้วสอดนะครับเนี่ยครับก็ห่างเยอะอยู่เพราะว่าเน้นใช้งานนะครับตัวนี้เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับรุ่น แคป เอส ดี เอ นะครับ ในส่วนของภายในปี สองพันยี่สิบสาม ที่แตกต่างจากปี สองพันยี่สิบสอง นะครับภายใน นะครับ ก็จะมีตัวหน้าจอนะครับที่ยกเอารุ่นของ แอล ดี เอ มาใส่นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเนาะก็เพิ่มจอมาให้นะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังเวลาถอยนะครับนี่ครับเวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับ จะมีกล้องมองหลังให้ทำให้ ผู้ขับขี่ผู้ใช้งานผู้หญิงนะครับเวลาถอยหลังเนี่ยเห็นมุมด้านหลังด้วยนะครับช่วยในการถอยเข้าจอดได้ง่ายเนาะ เวลาไปห้างไปอะไรเงี้ยนะครับไม่ต้องกะระยะนะครับนี่เลยตัวใหม่นะครับปี สองพัน ยี่สิบสาม แคป เอส ดี เอ นะครับพวงมาลัยเป็นยูนิเทนเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยแบบสามก้านนะครับทรงสปอร์ตแล้วก็สามารถปรับระดับได้สี่ทิศทางนะครับหนึ่ง สองขึ้นลงนะครับสาม สี่นะครับดึงเข้าดึงออกนะครับสาม สี่ ปรับระยะได้นะครับ โอเค ฟังก์ชันอย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับเบรกมือหุ้มหนังให้แต่แปลกว่าทำไมเบรกมือหุ้มหนังให้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเดินตะเข็บได้สีขาวนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังด้วยนะนะครับนี่ฮะ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ โอเค ภายในนะครับ เปลี่ยนแปลงหน้าจอแล้วก็ตัวกล้องมองหลังเนาะทีนี้ลำนี้เนี่ยบอกเลยว่าท่อดังโคตรโหดไปฟังดีกว่านะครับคอปู้แม่งสุดยอดจริงๆนะครับดังปู้ปู้ไป ครับสำหรับใครที่ชอบแนวแต่งแบบนี้นะครับก็สามารถ inbox หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามพี่บีได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับเสียงเล้าๆแบบนี้นะครับหรือว่าจะเอาแบบธรรมดาก็ได้ไม่ต้องมีฟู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 ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านชอบเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงกระแสนะครับจริงๆแล้วมีมานานแหละนะครับเขาเรียกว่า คอรถสิบล้อมานะครับรถสิบล้อดังฟูฟูใช่ไหมฮะเอาจริงๆนะผมว่ามันให้ feeling ในการขับขี่ที่ดีมากเลยนะครับมันจะทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่าแม่งอยู่บนเหมือนเหมือนเหมือนอยู่บนรถแข่งนะฮะประมาณนี้นะครับอารมณ์มันพาไปด้วยเสียงท่อนะครับเหยียบแล้วดังฟู่นะครับรถผมก็ดังฟู่เลยนะครับเวลาถอนคันเร่งนะนะครับมันเป็นสูตรโปรดสูตรสูตรโดย เฉพาะของทางแบรนด์เขาเนาะนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามพี่บีได้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็โอนจองนะครับผ่านบัญชีของบริษัทไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับลูกค้า เรา คืนจองให้ถ้าจัดสัญญาไฟแนนซ์แล้วไม่ผ่านนะครับไม่ใช่ว่าจองแล้วท่านไปดูยี่ห้ออื่นไปยี่ห้ออื่นแล้วจะเอาเงินจองคืนไม่ได้นะอันนี้คนละประเด็นกันนะครับเนาะ แล้วก็มีบริการทำสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะครับอาชีพไหนออกได้ไม่ได้ง่ายเอกสารใช้อะไรบ้าง inbox เข้ามาสอบถามพี่บีเดี๋ยวดูให้ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างง่ายไหมอะไรประมาณนี้และ รถนะครับเอาขึ้นสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านเลยฟังดีๆขอค่าน้ำมัน เพียง สองพัน บาทครับทุกจังหวัดนะครับเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมส่งฟรีนะแต่ใช้วิธีการขับไปส่งซึ่งมันอันตรายนะครับผมก็เลยเอาขึ้นรถสไลด์ดีกว่านะครับค่ารถสไลด์นะครับแพงนะแพงแพงนะครับแพงเพราะว่าค่าสไลด์เนี่ยอย่างไปชลบุรีเนี่ยก็ห้าหกพันแล้วนะครับแต่ว่าบีขอค่าน้ำมันแค่ สองพัน บาทที่เหลือผมจัดการให้นะ เหมือนได้รับรถใหม่ที่โชว์รูมเลขไมล์ไม่ขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวรถเป็นรอยนะปลอดภัยรับรถป้ายแดงที่หน้าบ้านเลยและโด่งดังด้วยนะครับเพราะว่ารถสไลด์ไปที่หมู่บ้านไงนะครับก็ท่านจะเห็นว่ารถท่านเนี่ยนะครับอยู่บนรถสไลด์ไปถึงบ้านนะครับชาวบ้านชาวเมืองเห็นโอ้โห โคตร แม่งเหมือนแห่ขบวนขันหมากอะประมาณนี้นะโอเคนะครับก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยสำหรับตัวแคป เอส ดี เอ สายคลีนอยากจบช่วงล่างจัดสเต็ปแบบนี้บอกเลยว่าผมจดจบที่สุดจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอันนี้คือจบแม่งจบจริงๆนะครับผมบอกไปแล้วจบเรื่องอะไรเนาะ ไอ้คำว่าจบใครก็พูดได้นะครับทั่วไปเขาพูดได้หมดแหละทำจบพี่ทำจบแต่ถามว่าทำจบแล้วขับดีไหมแล้วขับเป็นยังไงตอบไม่ได้ครับเพราะว่า ต้องใช้ผู้ที่รู้จริงแล้วก็ผู้ที่มีความชำนิชำนาญกับเรื่องโหลดช่วงล่างโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเลือกพี่บีครับไม่ผิดหวังมั่นใจนะครับ การันตีได้จากหน้าเพจนะครับมีรีวิวให้ชมก็เข้าไปชมกันได้นะครับหรือใครกำลังดูคลิป YouTube อยู่นะครับก็มี playlist นะครับให้ท่านดูท่านสามารถกดเข้าไปดูคลิปต่างๆได้มีประมาณแปดร้อยคลิปนะครับถ้าจำไม่ผิดนะคลิปโม้เป็นมีแบบมีแค่แปดสิบคลิปเองเนาะโอเคฝากคลิปนี้ด้วยครับเดี๋ยวให้น้องเบนซ์นะครับแอดมินถ่ายทำให้ผมนะครับพาชมรถรอบคันหล่อๆลำนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค